สวัสดีค่ะ ดูสิหญ้าหางม้าเยอะมากเลย เสียดายไม่ได้มาเก็บตอนที่เขายังเป็นเป็นสีน้ำตาลอยู่ที่ยังไม่เหมือนใบสน ไม่เป็นไร ครั้งหน้าค่อยมาเก็บ ส่วนข้างล่างนั้นเป็น watercress เป็น watercress นะคะ เมื่อกี้เดินมาตรงจุดเนี้ย เห็นเหมือนรอยคนตัด ไม่ใช่สิ ใช่ค่ะ นั่นน่ะ ไม่เป็นไรยิ่งตัดยิ่งแตก จะไปไปเดินไปดูจุดที่จะเก็บค่ะ เนี่ยว่าจะเก็บตรงจุดเนี้ย มันฝนมันตกแล้วมันไม่ได้ค่ะ ไม่มีที่เหยียบรองเท้าจะเปียก เก็บตรงไหน ไม่อยากจะเหยียบหางม้าด้วยค่ะ หาที่เก็บ ฝนตกนี่เป็นน้ำสปริง watercress ชอบน้ำสปริงหรือน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ นี่นี่นี่ไหนดูตรงนี้สิว่ามันจะลงไปได้ไหมไหนค่ะลงไปได้ไหมเนี่ย เอาล่มทิ้งล่มเลย รองเท้าเปียกแล้ว อาศัยดึงหญ้าข้างๆโห ไม่ได้ค่ะไม่มีก้อนหินมาเหยียบ ไม่ได้เลยค่ะ เนี่ย จะเก็บตรงเนี้ยตรงนี้รองเท้าจะเปียกไหมโอ้เหยียบบน watercress อุ้ยรองเท้าเปียก นี่เหยียบบนเนี่ยเหยียบบน watercress เลยนะคะเนี่ยในตรงนี้เป็นไงโอกาการร้องทัก เหยียบตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมา เก็บโอ้รองเท้าเปียก เนี่ย เวลาเก็บค่ะต้องสลัด มันจะมีหอยโอ้ยรองเท้าเปียก มันมันมีหอยตัวเล็กๆนี่ก่อน โอ้ยอมเปียกดีกว่า โอ้ไม่ได้ เนี่ยเหยียบในน้ำเลยเนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรงั้นยอมเปียกเลย จริงแล้วรองเท้าเนี่ยกันน้ำนะแต่ทำไม แสดงมันเข้าตรงที่สำหรับผูกนะคะ ยืนตรงนี้ ตรงนั้นก็ยืนไม่ได้ เก็บเลย เปียกก็ไม่เป็นไร แต่ตัวหอยเนี่ยสิเนี่ยค่ะเก็บแล้ว คอยดูนะจะแตกมางามมากเลย นี่ เดี๋ยวก็เอาไปล้างสปริง ให้ตัวหอยหลุด ล้างตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เอ้าทำไมเป็นสี เป็นสีเหลืองๆขึ้นโชว์ ไหนตรงนี้เป็นไง โทษนะเหยียบตรงกลางเขาเลยค่ะเก็บมา ทุกทีค่ะจะเคาะให้ให้หอยตัวเล็กๆหลุด อุ้ยยุงยักษ์เห็นยุงยักษ์ไหมคะนั่นน่ะ ไว้จะพามาดู กลุ่มเนี้ยที่เก็บ ว่าจะแตกขึ้นมางามไหม เนี่ย หอย เอาไปลวกยุบลง มันจะยุบ เนี่ยไม่รู้ มีหอยติดมากี่ตัว มันไม่สวยเพราะว่าฝนตกแล้วมันมีเศษใบไม้ หอย เอาลงน้ำ ให้น้ำ ล้าง ให้น้ำล้างไป คนเดินมาด้วยไม่ใช่ค่ะเสียงน้ำ เนี่ยเหยียบอยู่ในกอเลย ล้างน้ำ ปลูกง่ายง่าย ดอกไม้ นี่ค่ะ อุ้ยดูสิรากค่ะ อ่าลอยไปตามน้ำ นี่ เยอะนะ มีตัวหอยไหม อันนี้แก่ ตรงนี้ด้วย ล้างน้ำ ไป กินดิบๆมันเผ็ดค่ะ ต้องต้องไปทำให้สุก สุกแล้วอร่อย ผัดน้ำมันหอยอร่อยอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยดองก็อร่อยแต่ต้มจืดไม่ได้นะคะ โอ้แล้วแต่คนชอบอีกอะ มีตัวหอยไหม นี่ดอกไม้ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ มันต้อง โอ้ <laughs> รองเท้าเปียกเปียกหมดเลยกลุ่มนั้นก็อยากเก็บแต่มัน มันเดินไม่ได้แล้ว ยอมเปียกไม่เป็นไร เปียกเลยโอ้โหเปียกหมดเลยไม่เป็นไร เปียกเลย ได้แล้วค่ะเปียกมากเลย เปียกมาก อุ้ย เปียกโอ้ยอุ้ยอุ้ย ดูสิเหยียบ โอ้ยรองเท้าเปียก นี่ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้มีทั้งที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียว พอ ตอนที่แก่แล้วมีดอกค่ะดอกก็อร่อย แล้ววันหลัง ถ้าได้มาค่ะ ถ้าได้มาเจอช่วงที่เขามีดอกอ่ะจะเก็บดอกไปหวาน ฝนมาอีกแล้วค่ะ นู่นนะดูกลุ่มนั้นนะ อ้าว ซูมไม่ได้แล้ว เออ เกิดอะไรขึ้น โทรศัพท์นี่แปลก เนี่ยค่ะ นู่นตรงนู้นอีก น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ นี่ใช่หญ้าหวานไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใช่หญ้าหวานหรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เฮ้ อยากไปดูจัง ไหนๆได้เปียกแล้ว ไปดูเลย ใช่หญ้าหวานหรือเปล่า หรือดอกไม้เนี่ยคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มันใช่หญ้าหวานไหม ไม่รู้ไม่เคยกิน ถ้าใช่น้องๆอาจจะบอกค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่ โอ้โห ดูผักกูด คราวนี้จบคลิปจริงๆ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ วันหลังจะพามาเก็บอีกค่ะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ